นี่แตกหักออกมาจากหลุดมาจากเขี้ยวเลยนะฮะเดี๋ยวคงจะใส่ได้ผมไม่รู้มันหักตรงไหนหรือเปล่า นะครับนี่ฮะ
ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับวิทยุ เครื่องนี้ อาการเครื่องต่อสายผิดเครื่องช็อตนะครับนี่ก็
ครับก็สวัสดีครับ นี่เรามาอยู่ในช่อง Changwach DIY นะครับ นี้ตามมาดู นี่ครับอีกรุ่นหนึ่ง นี่เลย เป็น วิทยุรถยนต์ครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซ่อมเหมือนกันการ ช็อตมาช็อตเหมือนกันเลย ช็อตต่อยังไงไม่รู้ช็อต ครับไปดูเลยก็คง รุ่นนี้ก็แค่ทำให้มันติด นั่นเองนะครับวิทยุพวกนี้น่าจะ10 ปีนะครับ รุ่นใหม่นี่ก็จะมี บลูทูธอยู่นี่รุ่นนี้มี USB ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา แกะ ดูกันเลย เนี่ยใส่แล้วครับน่าจะเป็นลักษณะนี้มั้งครับเนี่ย อ๋อนี่น่าจะเป็นตัวยันเฉยๆนะเนี่ยใส่ได้ครับโอเค ไม่หักครับโอเคแค่หลุดเฉยๆนะครับ เนี่ย โอเคครับนี่เราก็ทำการแกะ นะครับเนี่ยแยกชิ้นส่วนมา นี่จะมีกาวติดอยู่นะครับเห็นสังเกตฮะมีกาวตรงนี้ ตามปลั๊กจะมีกาวแล้วก็ทินเนอร์ เนี่ยทินเนอร์ชุบแปะนะครับถอดค่อยๆถอดครับมันมีสายแพรอยู่นะครับเนี่ย ก็จะทำงานที่บอร์ดตัวล่างนะครับก็ต้องแกะตัวชุด CD ข้างบนนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับ แล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับแล้วต้องมาแกะ ข้างหลังนี่ออกด้วยนะครับ ครับนี่เรามาต่อของวิทยุรถเครื่องนี้นะครับ อาการเสียบสายผิดช็อตนะครับตัวนี้ ลองไล่หา ตัวเสียแล้วนะครับคือนี้ อันนี้จะเป็นลายกาว อันนี้จะเป็นไฟนี่ดูตรงนี้มันจะมีบอกอยู่ครับนี่มันจะมีตำแหน่งบอกอยู่นะครับนี่ B บวกนะครับไฟแบตเตอรี่นะครับอันนี้ไฟ ACC นะครับ นี่ดูตามนี้ครับนี่ฮะนี่ อันนี้คือ B บวกนะครับนี่ แล้วก็อันนี้มีโหมดนะครับนี่คือเส้นนี้นี่ไฟบวกนี่เส้นนี้ อันนี้ไฟ ที่มาจากสวิตช์กุญแจนะครับตัวนี้นี่ ก็อันนี้คือ ground นะครับนี่คือ ground นะ ก็อันนี้ที่เราเจอสาเหตุแรกเลยคือนี่ลายตัวนี้มันขาดนะครับนี่ ลายกาวเส้นนี้เดี๋ยวผมทำต่อแล้วแล้วก็ตัวนี้จะเป็นลายไฟต่อไปหน่อยจะเป็นเส้นสีเหลือง ตามนี้เลยนะครับนี่แรกเป็นสีดำ ดูมันงงครับดูแล้วมันงง เลยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเลยตามนี้เลยนี่ลายไฟแบตเตอรี่นะครับวิ่งมานี่ จ่ายเข้านี่แล้วก็จ่ายลงมานี่ ผ่านไปที่ C ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้มันจะข้ามนี่ครับตัว รีโมทนี่ตัวไฟนี่ตัว รีโมทนี่ตัว ACC นะครับ ACC วิ่งมานี่นี่ฮะแล้วจะข้ามมานี่นะครับ นี่ฮะ ข้ามมานี่ผ่าน R มาข้ามมานี่แล้วมาที่คาปาปรากฏว่าตัวนี้ ที่ลองวัดแล้วตัวนี้ ทรานซิสเตอร์นี่เดี๋ยวต้องลอยขาวัดนะครับเมื่อกี้วัดแล้ว เข็มมันตีหมดเลยนะครับนี่ฮะตัวนี้นะ เดี๋ยวจะลองดูที่ตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็สงสัยจะต้องถอดแผงความร้อนข้างหลังนี่ออกเลย นี่มันจะมีขยายอยู่ตรงนี้นะเพราะว่า ตรงนี้มันจะมี C อยู่เนี่ย ลายเส้นนี้นี่ มันข้ามมาใต้นี้แล้วตรงนี้มันจะมี ผมยังไม่เห็นนะมันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยเป็นสนิมเขียวอยู่ตรงนี้ฮะเนี่ย ต้องดูที่เช็คที่ C ตัวนี้ด้วย หรือว่าต้องแกะข้างหลังนี้ออกด้วยครับเนี่ยชุดนี้ ไม่รู้มันลามไปไหนบ้างแต่ที่รู้เจอสาเหตุนี่ตรงนี้ครับเนี่ย ตรงทรานซิสเตอร์ตัวนี้ครับเนี่ย ไม่รู้ว่าตรงนี้มันแยกวิ่งออกไปไหนแล้วก็ต้องไล่ไปตาม step เลยนะครับว่ามันไปช็อตถึงตรงไหนบ้าง โอเคนะครับครับตอนนี้เราก็เจอเนี่ยตัวเสียตัวแล้วนะครับ 78L18 นะครับ 78L18 นี่คือเป็น IC regulate ครับเหมือนกับ 7805 นะครับ output จะออกที่ 18 โวลต์นะครับ 17 ถึง 18 โวลต์ input จะเข้าที่ 22 ถึง 33 โวลต์แสดงว่ามันต้องมีไฟ เนี่ยถ้ากลับขานะครับนี่ครับอันนี้คือขา input นะครับนี่ขา output เนี่ย ขา output เนี่ยอันเนี้ยออก17 ถึง 18 โวลต์นะครับ แต่ input เนี่ยมันต้องมีไฟมา 22 โวลต์ขึ้นไปเนี่ยถึง 33 โวลต์เนี่ยแสดงเดี๋ยวเราต้องไล่กลับ นะครับต้องไล่กลับดูว่า ไอตัวที่จ่ายแปลงไฟออกมาให้เป็น จาก 12 โวลต์เนี่ยให้มันออกมาเป็น 22 โวลต์เนี่ยมันคือตัวไหนนะครับเราต้องไล่กลับไปเลยครับว่า ทำให้ตัวนี้เพราะตัวนี้วัดแล้ว เข็มตีทุกขาเลยทั้งมิเตอร์เข็มมิเตอร์ดิจิตอล คือช็อตตัวเนี้ย นี้เราต้องหาสาเหตุก่อนว่า สาเหตุช็อตเนี่ยเกิดมาจากอะไรครับแล้วก็เราต้องไล่ย้อนกลับไป แล้วก็เราต้องไล่ไป2ทางครับอันนี้คือกาวตรงกลางนี่คือ ขากาวนะครับ ก็คือ in เข้านี่ออกนี่ นะครับ ลักษณะการวางจะวางอย่างนี้ถ้าหน้าบอร์ดนะครับนี่ครับนี่วางอย่างนี้ นะครับ อันนี้คือขา in อันนี้คือขา out นี่ ดูจากรูปนะครับนี่อันนี้ขา input นี่ขา output นี่ฮะ วางจะวางอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้ไฟเข้าอยู่นี่อันนี้ไฟออก แล้วเรามาไล่ไฟเข้าก่อนเพราะไฟเข้ามามันต้องมาถึง22 โวลต์นั้นเราต้องไปดูไล่ย้อนกลับว่าตัวจ่ายไฟ22 โวลต์ แต่ผมเจอแล้วตัวหนึ่งคือตัวนี้ครับนี่ฮะ นี่ตัวนี้ตัวหนึ่งนี่ มีทรานซิสเตอร์อยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งแต่ผมยังไม่ดูว่ามันคืออะไรเพราะมันวิ่งออกมาจากขาเนี้ยครับ เดี๋ยวเขาเช็คตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เจอแล้วเสียแล้วหนึ่งตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวขอไล่ต่ออีกทีนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้ทำการครับวาง IC 7818 ลงไปแล้วครับ ก็ถอด C ตัวนี้มาวัดครับก็โอเคไม่เสียครับปกตินะครับ แล้วไฟมันจะวิ่งมาจากจุดนี้ฮะเดี๋ยว ขอลองแล้วก็เช็ค R จุดนี้ไฟเข้า มีไดโอดนี่จะเป็นสายรีโมทนะครับ แล้วก็ R ตัวนี้ก็ปกติครับ ก็เดี๋ยวลองประกอบ จ่ายไฟเข้า ลองดูก่อนนะครับ ว่ามันจะเสียจุดอื่นอีกไหมโอเคนะครับ ขอประกอบก่อนครับครับตัวนี้ก็ครับติดแล้วนะครับ ปุ่มเปิดปิดมาอยู่ตรงนี้นะครับผมหาตั้งนานเมื่อกี้นี้ นี่ FM อยู่นะครับก็อัน เดี๋ยวขอลองเสียงครับยังไม่ได้ลองเสียงครับ สาเหตุก็คือมีนั่นแหละมาช็อตนะครับ IC เขาเรียก switching จ่ายไฟ 18 โวลต์มันเสียครับแล้วก็ มีลาย ground ขาดหนึ่งเส้นด้วย โอเคก็ตัวนี้ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานี่ครับ นี่จะเป็น ปึ๊บ นี่เรียกอินนะครับถ้ากดค้างมันน่าจะปิด แต่ผมลองดู ปึ๊บ ปิดปั๊บโอเคครับ กดค้างกดทีเดียวเปิด โอเคครับก็วิทยุรถ รุ่นนี้เลยยี่ห้ออะไรไม่รู้เหมือนกันน่าจะทั่วไปนะครับเก่าแล้วครับแต่มันสามารถใส่ MP3 ได้ไหมบัตรได้ ก็ เดี๋ยวผมขอไปลองเสียง ต่อลองเสียงอีกทีนะครับว่ามันโอเคไหม ครับ ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับวิทยุ เครื่องนี้ อาการเครื่องต่อสายผิดเครื่องช็อตนะครับนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่กำลัง test นะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ เปลี่ยน ทรานซิสเตอร์ไปตัวนึงนะครับแล้วก็ไล่ลาย มีลายปริ้นขาดอยู่ด้วยนะครับจากการช็อตครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับนี่ฮะตรงนี้ครับตรงนี้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ